กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลงมีเข้าไม่ออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า แอดมินก็จะพามาในแนวทางนะคะ รัฐบาลลาวพัฒนาสูตรคำนวณเองนะคะ งวดก่อนก็ให้เข้าอยู่นะคะ ถือว่าไม่หลุดนะ ให้เข้าตัวเด่นให้อยู่นะคะ ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ นะ ส่วน สองสอง ล่างกับ หกหก นะคะ หลุดไปเอา แอดมินเอา เก้าเก้า มาเนาะ เสียดายนะคะ มาเบิ้ล โอเคนะคะ เราก็มารับชมงวดของวันนี้กันเลยจ้า สำหรับสายวิ่งนะคะ ก็จะมี มีเก้า มีสอง มีหนึ่ง มีหก มีสี่ แล้วก็มีเจ็ดนะคะ ส่วนชุดเด่นนะคะ แอดมินก็ให้เด่นไปที่ สี่นะคะ เด่นไปที่ สี่ กับ เจ็ด นะคะ เราก็มาเจาะ สี่ กันนะคะ ก็จะมี สี่หนึ่ง นะคะ สี่หนึ่ง คูณนะคะ คูณ เจ็ดศูนย์ นะคะ เนาะ สี่สอง นะคะ คูณนะคะ คูณ เจ็ดหนึ่ง นะคะ พี่น้องจ๋า สี่เจ็ด นะคะ เราก็คูณ เจ็ดสอง เข้าไปนะคะ ส่วน สี่เก้า นะคะ แอดมินก็ให้คูณไปที่ เจ็ดเก้า นะคะ ก็จะมีตัวแปลงร่างนิดนึงนะคะ ก็จะมี เจ็ดหก นะคะ อันนี้ก็ สี่หก นะคะ ส่วนชุดกันนะคะ ชุดกัน ชุดกันก็จะมี สองเก้า นะคะ เก้าหก คูณเข้าไปนะคะคูณเก้าหนึ่งนะคะคูณเก้าหนึ่ง กับคูณ สองหนึ่งนะคะ ก็แปลงเล่นแปลงล่างนิดนึงนะคะสองหก หกหนึ่งนะคะแปลงล่างกันไปนะคะ ส่วนกันเบิ้ลนะคะกันเบิ้ลก็มีให้เห็นแน่นอนนะคะกันเบิ้ลไม่แน่นะคะงวดนี้มาแล้วอาจงวดต่อไปอาจจะไม่มีนะเนาะพี่น้องแอดมินคิดว่านะ ถ้ามีก็มีน้อยถ้าไม่มีก็ไม่มีเลยนะคะก็กันไว้ด้วยเนาะพี่น้องจ๋าก็จะมีหนึ่งหนึ่ง ห้าห้านะคะ เจ็ดเจ็ดแล้วก็เก้าเก้านะคะ สำหรับท่านใดอยากเข้าห้องเรียนนะคะแอดมินก็ทิ้งช่องทางไว้ให้นะคะอยู่ด้านบนอันนี้นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะ ก็จะมีสี่สอง เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งนะคะสี่เก้านะคะ เจ็ดเก้า เจ็ดหกนะคะแล้วก็จะเป็นสองหนึ่งนะคะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง กดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะกราบสวัสดีจ้า